สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนูยิ้ม JO1 Official นะคะ เมื่อเช้านี่เห็นคุณรัฐาโพสต์แบบแปลกๆ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คุณรัฐาก่อนว่าทำไมถึงโพสต์แบบนี้ ก็มาบ้านของคุณรัฐาเหรอ จักเขาจนหรือไม่จนก็ แต่ว่าอยากรู้ เดี๋ยวจะต้องไปสัมภาษณ์ให้ได้เลยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กัน ว่าทำไมแกถึงโพสต์แบบนี้ มันเป็นเพราะอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปสอบถามเขาเลยค่ะ ถาเมื่อเช้าพี่เห็นถาโพสต์อะไรแปลกๆถา
โพสต์ไหน
ทำไมคือถึงได้โพสต์อันนั้น พี่เห็นถาโพสต์อะไรในเฟซบุ๊กน่ะนะ
โพสต์ไหน
ที่มาเช้านี่น่ะ พี่เห็น
โลงศพนั่นไง
เออ
ก็ก็ตั้งใจ ถ้าตั้งใจบริจาคไงฝันเห็นช่วงนี้ฝันเห็นคนตายบ่อย
เออ อ๋อ
ก็เลยบริจาค
ปกติ ปกติถาก็บริจาคอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
บริจาคประจำบริจาคแล้วแบบมีความเชื่อส่วนตัวนะว่าการงานการเงินไม่ติดไม่ขาดอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อย่างบริจาค
อ้าวทำไมรอบนี้ถึงได้บริจาควันนี้ล่ะถา
อืมพอดีว่ามีคนมีคนตายตายแบบกระทันหันน่ะ
อ๋อ
ตายแบบกระทันหันแล้วที่นี่เหมือนเพื่อนใน เฟซบุ๊ก นี่แหละเขาเห็นถาว่าแบบ เคยบริจาคโลงประจำบริจาคบ่อยๆน่ะ
เออ
ถาก็เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวร่วมทำบุญไปดาแบบเขาทักมาว่ามีคนเสียชีวิตแล้วเขาแบบบ้านไม่ค่อยจ้านั่นเท่าไหร ถาก็เลยร่วมทำบุญไปด้วย
อ๋อ อ๋อ แบบนี้เด้เนาะได้บุญกุศลหลายเนาะ
ใช่ใช่เหมือนแบบ
นั่นเด้ พี่น้องเมื่อวานสัมภาษณ์ไม่เสร็จคุณรัฐา เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์ต่อเรื่องเมื่อวานนี่ ถาไปถาเรา แบบนี้เขาก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆเลยเนาะที่ถาบริจาคเพราะว่าเขาโทรขอถามาโดยตรงน่ะ
ใช่แบบ เหมือนแบบเป็นคนที่ ประมาณว่า ตกยากไร้ประมาณนี้บางทีแบบพอพอตายแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านติดต่อมาอะไรมาเงี้ยเราก็บริจาคได้เลยแล้วก็เราก็ได้บุญโดยตรงด้วยได้บุญใหญ่ด้วย
อ๋อ อ๋อ ใช่เนาะ ก็ ก็มีเรื่องจะสัมภาษณ์แค่นี้แหละ ก็ขอให้คุณรัฐาก็ขายรถดิบขายรถดีเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อายขอจบคลิปสัมภาษณ์คุณรัฐาเจ้าของอู่ปรรณพัชร์ไว้แค่ แค่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
บ๊ายบาย